นะครับตอนนี้ก็ถือว่าเป็นความพร้อมแล้วครับ ที่จะ
ไม่เปิดม่านนะครับ ให้แสงเข้าท่าน
เปิดม่านหน่อยเปิดม่านหน่อย มืดมันมืดไปหน่อย
ครับตอนนี้เราจะมีการประชุม
ให้นายเรื่องการนายอำเภอก็ ให้ตรวจทุกหน่วยนะตามนี้ไหม การเลขคดีแล้วมาเลย เอาเลขคดีมาเลย เอาเลยฮะ
กราบเรียนท่านพลเอกศรีวรา รังสิพราหมณกุล ท่านรองผบตร ท่านอรรถพลเจริญชันษานะครับท่านรองอธิบดีกรมป่าไม้ ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ในพื้นที่นะครับ วันนี้พลเอกศรีวราพร้อมด้วยท่านอรรถพล ได้ลงพื้นที่เพื่อมาตรวจสอบและจับกุมเกี่ยวกับเรื่องของการลักลอบส่งไม้ประดู่ที่จังหวัดเชียงรายนะครับ สืบเนื่องจากตามที่คณะรักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาติและรัฐบาลนะครับโดยพระท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมมีนโยบายในการแก้ไขปัญหาผู้มีอิทธิพลท้องถิ่น และได้มีคำสั่งสำนักนายกที่ สามสองสี่ทับห้าแปด ลงวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด กำหนดให้มีการแก้ไขปัญหาผู้มีอิทธิพลท้องถิ่นที่มีพฤติการเป็นผู้กระทำความผิด สิบหก มูลฐานความผิดนะครับและนโยบายในการกวดขันจับกุมการกระทำความผิดเกี่ยวกับการทำลายทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมตามคำสั่งหัวหน้าคณะคสช ที่ หนึ่งสามทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ลงวันที่ ยี่สิบเก้า มีนา ศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับเรื่องการป้องกันและปราบปรามการกระทำความผิดบางประการที่เป็นพยันตรายต่อความสงบเรียบร้อยบ่อนทำลายระบบเศรษฐกิจและสังคมของประเทศตามความแจ้งแล้วนะครับสำหรับในส่วนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติท่านพลเอกจักรทิพย์ชัยจินดาผบตรได้มอบหมายให้พลเอกศรีวรา รังสิพราหมณกุล ท่านรองผบตรซึ่งรับผิดชอบด้านความมั่นคงนะครับเป็นผู้ควบคุมกำกับดูแลและสั่งการให้มีการบูรณาการหน่วยงานในสังกัดให้จับกุมผู้กระทำความผิดซึ่งมีผลการจับกุมอย่างต่อเนื่องตลอดมา สำหรับเรื่องนี้นะครับเมื่อวันที่ หก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เวลาประมาณ สิบสี่จุดสามศูนย์ น.เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองเจ้าหน้าที่ป่าไม้เจ้าหน้าที่ทหารฝ่ายความมั่นคงนะครับเจ้าหน้าที่ด่านศุลกากรและเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.บ้านแซวได้ร่วมกันทำการตรวจสอบและอายัดไม้ซึ่งเป็นไม้ประดู่ท่อนนะครับจำนวนหนึ่งร้อยสามสิบสี่ท่อน คิดเป็นปริมาณโดยประมาณนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบสองลูกบาศก์เมตร มูลค่าสำหรับไม้ดังกล่าวนั้นเจ็ดสิบเอ็ดล้านบาทถ้วนนะครับ เป็นไม้ของบริษัทคุ้มเวียงไม้จำกัดโดยมีนางกัลยาดีพรศรีผู้แทนของบริษัทเป็นผู้นำตรวจสอบซึ่งบริเวณ ลานสินค้าท่าเรือพาณิชย์เชียงแสน ตำบลบ้านแซวอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายซึ่งทางเจ้าของไม้จะนำส่งออกไปยังสหรัฐราชอาณาจักรนะครับราชอาณาจักรประเทศจีน โดยเจ้าหน้าที่ได้ใช้แผ่นพลาสติกใสทำการลอกลายหน้าหน้าตัดของไม้ท่อนจำนวนสามสิบเก้าท่อนเพื่อนำไปตรวจพิสูจน์กับตอไม้ที่เป็นกรรมสิทธิ์ของบริษัทคุ้มเวียงไม้จำกัดที่จังหวัดพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์และกาฬสินธุ์นะครับ ผลการตรวจสอบพบว่ามีตอไม้ตรงกับไม้ท่อน ที่ยึดไว้จำนวนหนึ่งตอแต่ไม่สามารถต่อท่อนได้ และตอไม้ที่เหลือ ส่วนใหญ่มีขนาดหน้าตัดไม่สัมพันธ์หรือใกล้เคียงกับกันกับลายหน้าตัด ส่วนโคนของไม้ท่อนที่ทำการอายัดไว้นะครับจึงได้รายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบ ครับต่อมาวันนี้นะครับพลเอกศรีวราท่านรองอรรถพลนะครับพร้อมด้วยคณะเจ้าหน้าที่ได้ลงมาที่พื้นที่และเชิญประชุมเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะครับประกอบด้วยฝ่ายปกครองก็นำโดยท่านนายอำเภอนะครับท่านพินิจนะครับนายอำเภอเชียงแสนกับพวกนะครับและเจ้าหน้าที่ทหารนำโดยท่านนาวาโทพิชัยยุทธ ปาจกังนะครับหัวหน้ายุทธการและการข่าวหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำน้ำโขง นะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่ป่าไม้นำโดยท่านชีวภาพชีวธรรมนะครับผอ.สำนักงาน ป้องกันรักษาป่าและควบคุมไฟป่ากรมป่าไม้นะครับคุณนายท่านสมศักดิ์เจียมสงวนวงศ์นะครับผอ.สปจ.เชียงรายกับพวกนะครับ และเจ้าหน้าที่ศุลกากรก็ประกอบไปด้วยท่านชลิดาพันกวีนะครับผอ.สำนักงานศุลกากรภาคสาม กับพวกนะครับ ก็วันนี้ที่ประชุมเจ้าหน้าที่หัวหน้าส่วนราชการมาพร้อมที่นี้แล้วเชิญท่านประธาน นะครับแล้วก็ท่านรองผบ.รองที่ดีได้ สอบถามรายละเอียดจากการตรวจยึดครับเชิญครับ
กราบเรียน ที่ประชุมนะ ในในเบื้องต้นเนี่ยตามที่ผู้บรรยายได้บรรยายไปว่ามีสองหน่วยที่จะร้องทุกข์ นะครับหน่วยแรกก็คือป่าไม้นะฮะ ผมผมก็รบกวนนะว่า อยากให้ท่านชี้แจงที่ประชุมหน่อยนะว่าเหตุของการร้องทุกข์ตามพรบป่าไม้เนี่ยเพราะเหตุใดครับ ป่าไม้ผู้ใดจะเป็นตัวแทนนะ
ครับ เรียนท่านรองผู้จัดการสำนักงานตำรวจแห่งชาติท่านรองผู้กรมไม้ผู้คุมท่านนะครับกับผมนายสมศักดิ์เจียมหวนวงศ์นะครับผู้อำนวยการสำนักจัดการและความไม้สองเชียงรายนะครับก็ขออนุญาตเรียนท่านรองผู้จัดการนะครับถึงความเป็นมาก่อนนะว่ามูลเหตุแห่งการสู่การตรวจสอบนะครับก็สืบเนื่องจากว่าด่านคือครั้งแรกเนี่ยอันนี้ไม่ใช่คือครั้งแรกนะครับคือครั้งแรกเนี่ยด่านศุลกากรเชียงแสนเนี่ยก็มีหนังสือถึงสำนักนะครับเมื่อวันที่สิบหกมีนานะฮะขอให้ไปร่วมตรวจสอบไม้ประดู่ท่อนจำนวนเก้าสิบท่อนของบริษัท คำเล็กอีกนิดนึงนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย ก็มีหนังสือแจ้งให้เราไปตรวจสอบหลังจากนั้นวันที่เก้าเมษายนหกหนึ่งด่านศุลกากรเชียงแสนก็มีหนังสือถึงสำนักอีกฉบับหนึ่งให้ไปร่วมตรวจสอบนะครับของบริษัท แอล พี ที Hospitality จำกัดนะฮะจำนวนสามสิบเจ็ดท่อนปริมาตร ยี่สิบห้าจุดศูนย์สี่ ครับซึ่งทั้งสองรายเนี่ยทางสำนักสองเราเองเนี่ยก็ได้แจ้งให้ทางด่านศุลกากรทราบว่ากรณีดังกล่าวเนี่ย ซึ่งเป็นการเป็นเป็นไม้ที่ตัดในดินกรรมสิทธิ์ซึ่งไม่ได้ขึ้นทะเบียนสวนป่านะครับ เราได้หารือกลุ่มไม้ว่ากรณีอย่างนี้เนี่ย จะส่งออกได้หรือไม่ประกอบกับว่าทางผบมทบสามสิบเจ็ด ทางด่านศุลกากรทางในอำเภอเชียงแสนเราก็มีข้อกังวลในตรงนี้นะฮะผมเลยทำหนังสือหารือกลุ่มไม้นะครับหลังจากนั้นนะครับ หลังจากนั้นนะฮะ
หารือว่า
หารือว่ากรณีไม้ในที่ดินกรรมสิทธิ์นะครับ
ไม่ใช่ไม้สวนป่า
ที่ไม่ได้ขึ้นทะเบียนสวนป่าเนี่ยจะส่งออกได้หรือไม่
ครับ
นะครับอันนี้เราก็หารือไปที่กรมป่าไม้นะฮะ
ครับ
หลังจากนั้นนะครับก็มีเคสนี้เกิดขึ้นมานะฮะเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมทางด่านเชียงแสนก็มีหนังสือถึงสำนักขอให้ร่วมตรวจสอบนะครับบริษัทไม้ประดู่ท่อนจำนวนหนึ่งร้อยสามสิบสี่ท่อนปริมาตร หนึ่งร้อยสี่สิบสองจุดเจ็ดหนึ่ง บาทเมตรของบริษัทคุ้มเวียงไม้จำกัดในวันที่ ยี่สิบห้า ผมเองก็ตอบหนังสือด่านกรบอกว่า อยู่ระหว่างหารือกรมป่าไม้แล้วกรมป่าไม้ยังไม่ตอบข้อดูผมก็เลยไม่ไปตรวจสอบพร้อมกับขอเอกสารมาตรวจสอบ
ครับ ครับ
จากการตรวจสอบเอกสารเนี่ยเราก็พบข้อสังเกตที่น่าจะมีปัญหานะฮะ
ครับ
ผมเองก็เลยได้ประสานกับท่านรองดีกรมไม้ท่านอัตพลนะครับว่า ตรงนี้เนี่ย จากที่เราตรวจสอบเอกสารเนี่ยโดยเฉพาะบันทึกการตรวจสอบลงที่ สิบสี่ กรกฎาคมเนี่ยมันน่าจะมีปัญหามีข้อสังเกตหลายข้อก็เลยขอท่านรองอัตพลเนี่ยประสานแจ้งให้เจ้าที่ของศูนย์ป้องกันปราบปรามที่สองภาคตะวันตกเฉียงเหนือเนี่ยไปตรวจสอบในพื้นที่จริงเป็นเบื้องต้นนะครับซึ่งทางทางเจ้าที่ของศูนย์ป้องกันปราบปรามที่สองภาคตะวันตกเฉียงเหนือเนี่ยก็ลงไปตรวจสอบพื้นที่จริงนะครับปรากฏว่าที่จังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยมีสี่โฉนดจำนวนเก้าต่อนะครับ
ครับ
และก็ที่กาฬสินธุ์สองโฉนดจำนวนสามต่อ
ครับ
นะครับพร้อมรายงานให้ผอ.สำนัก ป้องกันรักษาป่าและควบคุมไฟป่าคือผอ.ชีวภาพทราบนะครับทางผอ.ชีวภาพก็เลยได้มีเขียนหนังสือสั่งการมาให้ทางสำนักสองเนี่ยอายัด
ครับ ครับ
เพราะว่าในการที่ขอนี่ขอสามสิบเก้าต้น
ครับ
นะครับร้อยสามสิบสี่ท่อน
ครับ
นะครับหลังจากนั้นปั๊บเนี่ย ผมก็เลยให้ทางมอบหมายให้ทางเจ้าที่ของสำนักสองเชียงรายนะฮะร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับทำการอายัดนะฮะ
ครับ
เมื่อวันที่หกสิงหานะครับซึ่งก่อน
ก็ก็ก็คืออายัดไม้ที่กรมป่าไม้ออกใบรับรองมาแล้วใช่ไหมฮะถูกต้องไหมครับอ่าโอเค
ครับถูกต้องถูกต้องครับ นะครับผม
ก็คือท่านอายัดไม้ของท่านเองที่ออกใบรับรองมาแล้วอ่าโอเคครับครับ
ครับ ครับ ผมก็เลยประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยทำการอายัดไม้ทั้งหมดนะครับเมื่อวันที่หกซึ่งก่อนที่ขอภาพขอภาพขอภาพที่ ผู้แทนนะซึ่งก่อนที่ผมจะให้ทำการอายัดเนี่ย วันที่ลงไปตอนนั้นผมก็ได้คุยกับผู้แทนของบริษัทนะฮะคุ้มเลี้ยงไม้จำกัดคือนางสาวกัญญาณีฟองศรีนะครับตามที่ภาพนี้นะฮะ ก่อนอายัดคือเขาไม่ทราบว่าผมอายัดผมก็สอบถามว่าท่านสามารถชี้ได้ไหมว่าไม้แต่ละท่อนเนี่ยอยู่แปลงเดียวไหน
ครับ
นะครับ
ครับ
และท่านสามารถชี้ได้หรือไม่ว่าในสามสิบเก้าต้นที่ยื่นขอหนังสือรับรองเนี่ย
ครับ
ท่านชี้ได้ไหมว่าในสามสิบเก้าท่อนโคน
ครับ
อยู่โฉนดไหนแปลงไหน
ครับครับ
ซึ่งทางผู้แทนก็สามารถชี้ได้หมด เราก็เลยบอกท่านงั้นขออายัดพร้อมกับให้ผู้เชี่ยวชาญด้านการพิสูจน์ไม้
อายัดเฉพาะโคนหรืออายัดทั้งกองนะ
อายัดอายัดทั้งกองครับแต่ว่าตอนที่เราจะลอกลายไม้เนี่ยเราลอกลายไม้เฉพาะท่อนโคนสามสิบเก้าท่อนโคน
อายัดทั้งกองนะ ครับครับ
เพื่อให้เขานำชี้นะฮะพร้อมกับลอกลายด้วยพลาสติกใสและผมให้ผู้แทนเนี่ยลงชื่อกำกับ
ครับ
ที่แผ่นกระดาษใสนะฮะเพื่อที่เราจะได้นำลอกลายตรงนี้นะครับไปตรวจสอบที่พื้นที่จริงคือที่บุรีรัมย์และกาฬสินธุ์นะครับ
ครับ
หลังจากที่เราลอกลายตรงนี้เสร็จแล้วผมก็ได้มอบหมายให้นายท่านศักดิ์ธรรมโมผู้อำนวยการส่วนป้องกันไฟป่าและนายเสือภูมิธัญพฤกษ์นะครับผู้เชี่ยวชาญด้านการพิสูจน์ไม้เนี่ย
ครับ
เดินทางไปที่จังหวัดบุรีรัมย์และจังหวัดกาฬสินธุ์พร้อมกับทำหนังสือถึงกรมป่าไม้
ผู้เชี่ยวชาญหรือผู้ชำนาญนะ
ผู้ผู้เชี่ยวชาญครับผู้อบรมผ่านการผู้ผ่านการอบรมด้านเชี่ยวชาญการพิสูจน์ไม้ครับนะฮะ
ไม่ไม่มีทะเบียนศาลนะ
ไม่มีครับไม่มี
ไม่มีก็เป็นผู้ชำนาญนะโอเคครับครับ
ครับ ก็เลยเลยแจ้งให้กรมป่าไม้เนี่ยช่วยประสานไปที่สำนักพื้นที่นะฮะเพื่อที่ตรวจสอบในวันที่เก้าเป็นต้นไปนะครับซึ่งอันนี้เราต้องทำอย่างรวดเร็วนะอายัดที่หกเก้าเดินทางไปตรวจสอบเลยเนื่องจากว่าเราก็เกรงว่าจะมีการทำลายหลักฐานนะอันนี้ก็กลัวนะครับก็เลยรีบให้ไปนะครับหลังจากนั้นป๊บเนี่ยก็ได้มีการไปตรวจสอบในพื้นที่จริงนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ในวันที่เก้าสิงหานะครับ พื้นที่แรกที่เราไปตรวจสอบนะฮะตามภาพนะครับคือโฉนดเลขที่หนึ่งแปดห้าเก้าหนึ่งตำบลโคกสะอาดอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ของนายบัวที่รักอันนี้สัญญาซื้อขายคือที่ยื่นขอขอหนังสือรับรองเนี่ยเจ็ดต้นจากโฉนดนี้ ตัดทอนยี่สิบสองท่อนนะครับ ที่ขอหนังสือรับรองจากการตรวจสอบเนี่ยเราพบตอไม้แค่หนึ่งตอ นะครับเจ้าของยืนยันซื้อขายจริงหนึ่งตอผู้ใหญ่บ้านยืนยันนะครับ
ซื้อขายกี่ต่อฮะ
ตอเดียวครับมีอยู่ตอเดียวฮะอันนี้
ต่อเดียวนะ คือเขามีไม้ต่อเดียว
ครับผมครับมีตอเดียว
ครับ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 
นะครับ ผู้ใหญ่บ้านก็ยืนยันเจ้าของยืนยันนะฮะเราก็นำลายลอกลายที่ที่เชียงรายไปตรวจสอบแล้วปรากฏว่า
ครับ
สองที่ตำบลพระครูอำเภอเมืองบุรีรัมย์จังหวัดบุรีรัมย์ของนางสาวเพ็ญทองแท่งคำ ในสัญญาซื้อขายบอกแปดต้นตัดทอนยี่สิบแปดท่อนนะครับแต่ที่เราบอกนะฮะตรวจพอตรวจตรวจพบไม่สอดคล้องกับแผ่นสิบใส่ที่ล็อกลายมาจากเชียงรายหนึ่งตอ
ครับ
และสอดคล้องสำคัญจำนวนหนึ่งตอที่ผมกลับเรียนท่านรองผู้บัญชาการทราบคือคือคือตอตรงนี้นะครับ
ครับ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 ขอบคุณ ครับครับครับ
แล้ววันที่สิบ
ที่ไหนนะฮะจังหวัดไหนนะ
จังหวัดบุรีรัมย์ครับ
บุรีรัมย์นะ
ครับผมครับ
ครับครับครับ
แล้ววันที่สิบสิงหานะครับหลังจากนั้นเราก็ไปตรวจสอบที่โฉนดเลขที่สองสองแปดแปดหกตำบลชุมแสงอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ของนางสมหมายสุขจิตอันนี้ในสัญญาซื้อขายบอกแปดต้นตัดทอนยี่สิบเก้าท่อน เราไปตรวจพบตอไม้เจ็ดตอเจ้าของยืนยันซื้อขายจริงเจ็ดต้นนะครับตรวจสอบไม่สอดคล้องนะฮะอันนี้ไม่สอดคล้อง
ก็คือมีต้นไม้จริงแต่ตรวจสอบแล้วมันยังเข้ากันไม่ได้
ไม่ได้ครับ
ครับครับโอเคครับต่อไปครับ
แล้วก็ หลังจากนั้นก็ไปตรวจสอบโฉนดเลขที่หนึ่งแปดหกศูนย์สี่ที่ตำบลชุมแสงอำเภอสตึกบุรีรัมย์ของนางณัฐกาตาแสง ในสัญญาซื้อขายบอกว่ามีการซื้อขายหกต้นยี่สิบสองท่อน เราไปตรวจสอบพบมีแค่หนึ่งหนึ่งตอนะฮะเจ้าของก็ยืนยันว่าหนึ่งตอผู้ใหญ่บ้านยืนยันเหมือนกันนะฮะอันนี้ก็ไม่สอดคล้องนะครับไม่สอดนะครับ
ครับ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 
แล้ววันที่สิบเอ็ดเราก็เดินทางไปตรวจสอบโฉนดเลขที่สี่ศูนย์สามสามสามที่ตำบลไผ่อำเภอเมืองอันนี้ไปที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ
ตรงนี้ ครับผม ไม่ว่าง เขาเปิดเลยครับ เขาเปิดไลฟ์สดเลย
ครับผมครับ
ของนางสาวมณีจันทร์สำราญสมเนี่ย
เพราะว่าเขาก็จะได้อัปเดต
ในสัญญาซื้อขายบอกว่ามีสามต้นตัดทอนได้เจ็ดท่อนเราไปตรวจสอบพบมีแค่สองตอนะครับเจ้าของยืนยันสองตออันนี้ก็ไม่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 สัมพันธ์กันนะฮะ และโฉนดสุดท้ายคือเลขที่สองศูนย์สองเก้าตำบลผาเสวยอำเภอสตึกจังหวัดกาฬสินธุ์ของนายตาผาสุขอันนี้สัญญาซื้อขายบอกว่าซื้อกันเจ็ดต้นตัดทอนยี่สิบหกท่อนนะครับเราตรวจสอบพบแค่หนึ่งตอนะฮะแล้วมีการซื้อขายจริงหนึ่งตอแล้วก็ไม่สอดคล้องเหมือนกันนะครับ
เดี๋ยวพอสักพักก็จะลง
โดยครั้งที่หลังจากที่เราตรวจสอบครับ
ขอขอ ขอขออนุญาตท่านผม ไอ้ที่สัญญาซื้อขายอ่ะเขาลงลายมือชื่อเองไหมครับ
คือที่เราสอบเราเราสอบปากคำมานะฮะสอบให้ให้คำว่า เขาลงลายมือชื่อในกระดาษเปล่า ไม่มีการลงรายละเอียด
ลายกระดาษเปล่า ครับ
ในในในให้การให้ถ้อยคำนะครับครับผมครับ
แล้วเป็นลายมือใครให้คนเขียน
เป็นเป็น
นะมันเป็นแบบฟอร์มหรือเป็นลายมือเขียน
เป็นแบบฟอร์ม
เป็นแบบฟอร์มแล้วก็มีการกรอก
ครับผมครับ
ท่านท่านรู้ไหมว่าใครเป็นคนกรอก
ตรงนี้
ท่านได้ถามมาไหมฮะ
น่า ไม่ได้ถามนะครับเพราะเขาเซ็นครับผมเพราะเรา
ไม่ได้ถามครับครับไม่เป็นไรครับแต่นี่อีกนิดนึงนะท่าน
ครับ
ไอ้ที่ว่าสวมต่อได้เนี่ยมีมีอ้างท่อนท่อนต่อไหมฮะ
ขั้นตอนนี้เราเรามีการอ้างจากที่ผู้แทนบริษัท
มีไหมฮะ
ยืนยันบอกว่า
ครับ
ท่อนที่สามสิบเอ็ดที่เราที่เราเห็นข้อความได้นะฮะในนั้นคือท่อนโคนแล้วก็ในแพ็กเกจจิ้งเนี่ยใน
ครับ
มีอีกท่อนหนึ่งคือท่อนสามสิบสอง
ครับ
ที่เขายืนยันนะฮะเราก็มาตรวจสอบจากไอ้ท่อนท่อนสามสองกับสามสิบหนึ่งที่ต่อกันไม่ได้
สวมต่อได้แต่ต่อท่อนไม่ได้
ครับผมครับถูกต้องครับ
ครับ
คือหลังจากนั้น
ยังไงก็ยืนยันว่าไม้นี้มาตามใบนี้แน่ เพราะมีการสวมต่อได้ตามที่กล่าวอ้างในใบ
ครับ
แต่ก็หนึ่งต่อแต่หนึ่งต่อก็ต่อท่อนไม่ได้
ครับถูกต้องครับท่านครับ
โอเคครับครับขอบคุณครับ
คือหลังจากนั้นนะฮะคือหลังจากนั้นเนี่ย เราก็มีการตรวจสอบย้อนกลับก็คือ เอาแผ่นสึกใสเนี่ยไปลอกลายจากตอไม้ทั้งสิบสี่ตอที่จังหวัดกาฬสินธุ์และบุรีรัมย์นะครับเพื่อเอากลับย้อนกลับเพื่อความชัดเจนอีกทีหนึ่งมาตรวจกับสามสิบเก้าท่อนที่เชียงราย
ครับ ครับ ครับครับครับ
นะครับ ตรงนี้ก็วันที่สิบห้าก็เลยได้มีการนำกลับมาตรวจสอบอีกทีหนึ่งนะครับ
ครับครับ
ก็จาก เมื่อนำมาตรวจสอบแล้วปรากฏว่าจำนวนสามสิบเก้าท่อนคนที่อายัดไว้เนี่ยผลการตรวจสอบพบว่า สามสิบเก้าท่อนคนที่ผู้แทนบริษัทกุ้งเวียงไม้จำกัดนำชี้นะฮะที่ให้ทำอายัดพบว่าไม้กองที่หนึ่งคือมันมีห้ากองนะฮะ
ครับครับ
กองที่หนึ่งเนี่ยเป็นไม้ที่อยู่ในโฉนดแปดเก้าเจ็ดหนึ่งสองของนางสาวเพ็ญทองหมายเลขสามสิบเอ็ดที่นำชี้มีความสอดคล้องกับแผ่นใสที่เรา ที่เราลอกลายมาจากเลขโฉนดแปดเก้าเจ็ดหนึ่งสองที่บุรีรัมย์
ครับ ครับ
นะแต่ไม่สามารถต่อเป็นท่อนเดียวกับหมายเลขสามสิบสอง
ครับ
ซึ่งตามบัญชีระบุเป็นไม้ต้นเดียวกันนะครับ ดังนั้น ท่อนที่สองก็เลยไม่สามารถ เข้ากับท่อนที่หนึ่งได้
ครับครับ
สรุปแล้วก็คือในส่วน ไม้ประดู่ท่อนที่ขอออกหนังสือเรามาซื้อมาจากไม้ที่ในที่ดินกรรมสิทธิ์จำนวนหกลายหกโฉนดเนี่ยจำนวนสามสิบเก้าต้นร้อยสามสิบสี่ท่อน เราตรวจสอบพบในพื้นที่จริง มีจำนวนแค่สิบสี่ตอก็คือสิบสี่ต้น
ครับครับ
โดยมีเพียงหนึ่งตอคือนะฮะโดยมีเพียงหนึ่งตอที่สอดคล้องตามทางที่รัฐ
ก็คือก็คือร้อยสามสิบสี่ท่อนเนี่ยมันถูกกี่ท่อนฮะผิดกี่ท่อน
ถูกหนึ่ง ถูกหนึ่งท่อนครับอีกสาม
ถูกหนึ่งท่อนผิดผิดร้อยสามสิบสามครับโอเค
ร้อยสามสิบสามท่อน ขออนุญาตกลับเรียนครับ
ที่ท่านจะร้องทุกข์นะต่อต่อไปให้สูกรครับขออนุญาตนะท่านท่านร้องทุกข์ใช่ไหมฮะ ร้องทุกข์ด้วยไหมครับสูกรครับ
ร้องทุกข์ค่ะ
ร้องทุกข์นะเรื่องเรื่องครับนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ขอทราบเหตุผลด้วยครับนะครับ
เรื่อง ผู้ประกอบการได้ยื่นไปขนสินค้าขาออกเมื่อวันที่ สิบเก้า เดือนกรกฎาคมปี หกสิบเอ็ด โดยแล้วก็มีหนังสือขออนุญาตให้ทางศูนย์กรเนี่ยไปตรวจปล่อยโดยขนไม้เนี่ยเข้าไปไว้ที่ท่าเรือตามเอกสารการขอขนย้ายไปกองที่ท่าเรือขออนุญาตจากศูนย์กรนะคะแล้วก็ขออนุญาตให้ศูนย์กรไปตรวจปล่อยเมื่อวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โดยอ้างเลขที่ใบอนุญาตของกระทรวงพาณิชย์อ้างเลขที่ไปตรวจสอบไม้ของกรมป่าไม้
ครับ
อ้างเลขที่บอยถูกต้องตรงกันต่อมาในวันที่
ครับ
ยี่ทางเมื่อเมื่อทางกรมป่าไม้ได้อายัดของและแจ้งว่าไม้ที่นำมาขออนุญาตส่งออกโดยอ้างว่าตรงกับใบอนุญาตของกระทรวงพาณิชย์และกรมป่าไม้นั้นเนี่ยเป็นไม้ที่ไม่ใช่ไม้ที่กล่าวอ้างเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือหนึ่งเอกสารที่ผู้ประกอบการนำมาสำแดงกับเจ้าที่ศูนย์กรคือการสำแดงเท็จค่ะและการสำแดงเท็จนั้นเป็นการหลีกเลี่ยงข้อกำกับข้อกำกับคือเป็นใบอนุญาตของกระทรวงพาณิชย์ค่ะแล้วก็เมื่อหลีกเลี่ยงข้อกำกับแล้วเป็นการพยายามที่จะส่งออกของที่ไม่มีใบอนุญาตออกนอกราชอาณาจักรมีความผิดเหมือนกัน พยายามส่งออกของต้องกัดค่ะก็เราก็จะร้องทุกข์ตามนี้ค่ะท่าน
ท่านท่านร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวนใช่ไหมฮะหรือสมมติไปทำเองท่านมีอำนาจสอบสวนใช่ไหมฮะ
เราจะร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวนเนื่องจากคดีนี้ป่าไม้ ได้กล่าวโทษว่าเป็นความผิดตามมาตรา
อ่าก็คือก็คือเป็นกรรมเดียวผิดกฎหมายหลายบทนะฮะท่านอำนาจสอบสวนท่านจึงไม่ครอบคลุม
หกสิบเก้าด้วย ใช่ค่ะก็เป็นโทษกฎหนัก ใช่ค่ะท่าน
ถูกต้องไหมฮะ
ร้องของเนื่องจากใบอนุญาตนี่แบ่งไม่ได้ถ้าเกิดใบอนุญาตไม่ตรงนี่จะเสียไปทั้งใบอนุญาตเราจึงร้องทุกข์ตามใบขนสินค้าค่ะนั่นของที่
กี่ท่อนนะกี่ท่อน
ร้อยสามสิบสี่ท่อน
ร้อยสามสิบสี่นะฮะป่าไม้ร้องทุกข์ร้อยสามสิบสามถูกต้องไหมฮะอ่าทางด่านร้องทุกข์ร้อยสามสิบสี่ โอเคครับ ก็ ที่ประชุมก็มีมีผู้ใดสงสัยไหมทางปกครองฮะท่านนายอำเภอท่านมีอะไรสงสัยไหมหน่วยที่เกี่ยวข้องให้ชี้แจงนะฮะทางกองทัพ มีอะไรสงสัยไหมครับท่านครับ ไม่มีนะครับ ข้อหาก็น่าจะครอบคลุมนะท่านผู้การจังหวัด ท่านอยู่ไหมฮะ รับภาระนะเดี๋ยวต้องไปไปยึดนะฮะ เดี๋ยวใครใครนำยึดนะ ใครนำยึดนะทางด่านนำยึดนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไปดูนะฮะแล้วก็ให้กรมป่าไม้ ใช้รูปรอยตาตีตามระเบียบว่าด้วยครับว่าด้วยรูปรอยตากรมป่าไม้นะครับ โอเคฮะ ไม่มีท่านใดสงสัยไหมฮะ พระเอาสวนจัดไปยังครับ พระเอาสวนไปไปดูยังครับหมายค้นเรียบร้อยยังครับใช้หมายค้นตำรวจนะครับใช้หมายค้นศาลนะนะฮะเรียบร้อยนะฮะ
ครับขออนุญาตท่านประธานนะครับเรียนท่านประธานครับ
เชิญนะเชิญครับ
ผมนายสมบูรณ์ธีรประดิษฐ์กุลนะครับผู้อำนวยการศูนย์ป้องกันและปราบปรามที่สองภาคตะวันออกเฉียงเหนือกรมป่าไม้นะครับ
ครับ ครับ
ผมได้รับสั่งการจากท่านรองอธิบดีกรมป่าไม้ท่านอรรถพลเจริญยันสานะครับเมื่อวันที่
ครับครับ
ยี่สิบหก กรกฎาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ
ครับ
ให้ไปตรวจสอบบริษัทคุ้มเวียง คุ้มเวียงไม้จำกัด
ครับ
ครับตั้งอยู่ที่ตำบลโพชัยอำเภอเมืองจังหวัดหนองคายนะครับ
ครับครับครับ
ว่า มีไม้ผิดประเภทยังไงนะครับ
ครับ
จากผลการตรวจสอบนะครับโรงเลื่อย บริษัทคุ้มเวียงไม้จำกัดมีใบอนุญาตทั้งหมดสามใบนะครับ
ครับ
ใบแรกเป็นใบอนุญาตตั้งโรงงานแปรรูปไม้นะครับ
ครับ
โดยนายคชกิจ ปราบดาวงศ์นะครับเป็นกรรมการ
แปรรูปไม้จากไม้ท่อนใช่ไหมหรือจากไม้แปรรูป
จากไม้ไม้แปรรูปครับ
แปรรูปไม้จากไม้แปรรูปตั้งโรงงานแปรรูปไม้จากไม้แปรรูปนะฮะ
ครับ
ไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้โอเคผ่านไป
ใบอนุญาตที่สองนะครับ
ครับ
ใบอนุญาต ค้าหรือมีไว้ก็ครอบครองเพื่อการค้าซึ่ง สิ่งประดิษฐ์และเครื่องใช้ครับ
ครับอ่ามีใบอนุญาตค้าสิ่งประดิษฐ์ครับทำจากไม้
ครับใบอนุญาตที่สามนะครับใบอนุญาตตั้งโรงงานแปรรูปไม้โดยใช้เครื่องจักรกลนะครับ
จากไม้อะไรฮะ
จากไม้นะครับจากไม้ท่อนครับ
จากไม้ท่อนนะฮะ
ครับ ทั้งหมดมีสามใบอนุญาตนะครับ
โรงค้าไม้แปรรูปมีไหมฮะ
มีมีโรงค้าไม้เป็นรูปครับมี
มันต้องมีอีกใบดิ
มีใบอนุญาต
ใช่ไหมใบก็ไม่ครบดิเมื่อกี้เมื่อกี้หนึ่งใบยา
ตั้ง ตั้งโรงค้า
ตั้งโรงงานแปรรูปไม้จากไม้แปรรูป
ไม้ตั้งโรงค้าไม้เป็นรูปครับ
อ๋อใบยาที่หนึ่งคือตั้งโรงค้าไม้
ครับ ครับตั้งโรงค้า
นะใบยาที่สองคือค้าสิ่งประดิษฐ์
ครับ
ใบยาที่สามคือตั้งโรงเลื่อยจากไม้ท่อน
ใช่ครับ ครับ
แล้วใบยาทำสิ่งประดิษฐ์มีไหม ไม่มีใช่ไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีนะแล้วเอาสิ่งประดิษฐ์จากไหนมาเข้าฮะ
ครับ
ซื้อมา
ซื้อมาครับ
โอเค ครับ
หลังจากเราตรวจสอบใบอนุญาตเสร็จนะครับ เราก็ไปดูในโรงงานนะครับเนี่ยครับครบตามรูปนะครับมี ไม้แปรรูปนะครับจำนวนมาก
จากโรงงานว่าประดิษฐ์
ครับ
ไปจับดูสิ
ครับแล้วก็
นะ ไปจับซะ
เรือด้วยครับแล้วมีไม้ท่อนอีกประมาณสามร้อยกว่าท่อนนะครับ
นะฮะ อ่า อ่าก็ก็ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวก็ อ่าผมผมเรียนงี้ที่ท่านพูดกับผมนี่คือท่านจะบอกว่าไปตรวจโรงวันนี้มาแล้วมันมีพิรุธไม่มี
ครับ ครับ มีพิรุธครับ
มีพิรุธใช่ไหมฮะแล้วแล้วท่านยังไงท่านถอนออกมาจับกุมอายัดอะไรไว้ไหมฮะ
ยังฮะตอนนี้ยังยัง ผมหลังจากตรวจเสร็จก็ดูเอกสารเรื่องไม้ท่อนนะครับไม้ท่อนที่เขามายืนยันจากเอกสาร
ครับ ครับ
ทั้งหมดสามร้อยกว่าท่อนนะครับมีสัญญาซื้อขายถูกต้องจากที่ดินกรรมสิทธิ์นะครับ
อ่าฮะ อ่ามีสัญญาท่านจะไปบอกว่าถูกดีลายเซ็นปลอมเปล่าก็ไม่รู้ท่านเออ
แต่ว่า
ตายไปยังก็ไม่รู้
แต่ว่าเรายังไม่ได้ดำเนินการไปตรวจเรื่องพิสูจน์เรื่องตอนะครับ
นะ อ่า อ่าอ่า
ครับ แล้วก็ อันนี้นะครับ หลังจากนั้นก็วันที่ สามสิบ สามสิบเอ็ดนะครับ
ครับ
สปสองลงพื้นที่จริงนะครับไปตรวจในเบื้องต้นรอบแรกนะครับตรวจพบสิบสองตอนะครับจากทั้งหมดสามสิบเก้าตอนะครับแล้วก็จึงได้รายงานกรมป่าไม้เพื่อดำเนินการต่อไปครับขอบคุณครับ
ครับ ครับครับ ครับครับ อ่าอ่าไม่เป็นไร อืม อืม ครับแต่แต่ผมรีไวท์ท่านหน่อย มันเมื่อกี้มันทำสิ่งประดิษฐ์ไม่มีใบอนุญาตนะ นะฮะ มันถ้ามันเป็นความผิดก็ให้ไปดำเนินการเสีย นะฮะหน่วยที่อยู่ใกล้ก็ให้ไปดำเนินการเสียตำรวจป่าไม้ด้วยนะครับ นะท่านให้เจ้าที่ไปดูด้วยนะฮะเพราะเมื่อกี้มันฟ้องด้วยภาพอยู่ นะครับ นะ ใบอนุญาตมันไม่ครบนะครับ โอเคนะมองด้วยมองเห็นปุ๊บ บอกให้เลยมีข้อหาอะไรเห็นไหม นะ ไม่มีใบอนุญาตตั้งโรงงานสิ่งประดิษฐ์ นะครับ โอเคครับบัญชีสามเล่มเขามีไหม
บัญชีมีถูกต้องครับทั้งสามเล่มครับ
เราตรวจแล้วเราตรวจแล้วรับรับจำหน่ายสถิติถูกต้องนะ แต่เรายังไม่ตรวจว่ามันเท็จหรือไม่เท็จมีมีการลงไว้ครบถ้วน
ใช่ครับ มีลงไว้ครบถ้วนครับ
อ่าแต่ว่าจะเท็จหรือไม่ยืนยันไม่ได้นะ เพราะยังไม่ได้ตรวจสอบโดยละเอียดนะครับ โอเคก็ขอบคุณมากนะทางกรมป่าไม้นะฮะเรื่องนี้เป็นเรื่องคำสั่งคสชที่สิบสามนะ ท่านนายกท่านรองนายกกำชับนะฮะเรื่องเนี่ยตัดไม้ทำลายป่า นะเรื่องเอาที่สาธารณประโยชน์อะไรพวกนี้นะฮะมันเป็นเรื่องที่ทางคสชเขาเน้นนะฮะ นะครับก็ก็กราบฝากเจ้าที่ทุกท่านด้วยนะฮะให้ช่วยดำเนินการด้วยถึงแม้จะเป็นไม่ว่าศูนย์กรจะคิดว่าเป็นสินค้าประเภทไม้ก็แล้วแต่นะฮะ นะฮะท่านก็ต้องต้องช่วยนะฮะเพราะเรื่องของประเทศชาตินะครับก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกหน่วยฮะที่ที่ร่วมกันดำเนินการนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวใครจะนำผมไปดู ที่ไม้อยู่ฮะแล้วก็ใครจะนำยึดครับ เพราะในในหมายค้นระบุว่าให้ผมเป็นคนค้นใช่ไหมฮะท่านท่านผู้การ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่าผมผมต้องทำรายงานศาลใช่ไหมครับ
รายงานศาลพนักงานสอบสวนทำรายงานให้ได้ครับ
เซ็นแทนผมได้หรือ
ไม่ไม่ใช่ครับรายงานพนักงานของพนักงานสอบสวนรายงานเป็นเป็นผู้ผู้ร้องขอต่อศาลครับ
ได้ใช่ไหมฮะ
ครับครับพนักงานสอบสวนรายงานครับผม
ผมก็เซ็นได้ใช่ไหมแต่ผมก็เซ็นได้ใช่ไหมฮะ
ได้ครับเป็นได้ครับ
โอเคฮะ ที่ที่ประชุมมีความคิดเห็นอย่างอื่นไหม <coughs> ตกลงรับคดีไว้ฮะกล่าวหารับคดีไว้คดีที่ร้อยสี่สิบใช่ไหมฮะ ท่านท่านผู้กำกับฮะ
ใช่ครับคดีร้อยสี่สิบยึดทรัพย์ที่ห้าสิบครับ
โอเคครับที่ทรัพย์ที่ห้าสิบนะฮะ ในนั้นมันยังไม่ได้ใส่นะครับคดีที่ร้อยสี่สิบที่ทรัพย์ที่ห้าสิบนะฮะ เลขเรียงฮะเลขเรียงเริ่มจากเลขอะไร ตอบได้ไหม เจ้าที่ยังไปไปยึดอยู่ใช่ไหม เดี๋ยวต้องไปถามเจ้าที่นะมันเริ่มจากเลขอะไรนะสุดที่เลขอะไรปีย่อนี้มันยังไม่มียังไม่ได้พิมพ์นะปีย่อหกหนึ่ง นะครับ โอเคครับก็กราบขอบคุณทุกท่านนะที่ที่ที่มาที่เชิญผมมาดำเนินการนะครับขอบคุณครับปิดประชุมครับท่านท่านรองที่มีท่านมีอะไรไหม อันนี้นึงนะ
ก็ขออนุญาตนิดนึงครับ เนื่องจากในช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่รัฐบาลกำลังที่จะยกเลิกมาตราเจ็ดเรื่องของการการส่งออก หรือว่าเอาไปใช้ประโยชน์ในอนาคต เรื่องนี้ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมท่านพลเอกสุรศักดิ์ได้สั่งการชัดเจนว่าในช่วงนี้ จะต้องไม่ให้มีกระบวนการอะไรที่เกี่ยวเกี่ยวข้องกับไม้ที่ผิดกฎหมายแล้วมาปะปนกับไม้ที่ถูกกฎหมายโดยเด็ดขาด ซึ่งเรื่องนี้ทางกรมป่าไม้ได้รับคำสั่งการมาชัดเจน แล้วก็เราจะขยายผลเพิ่มเติม
ครับ
เพราะฉะนั้นยังมีอีก อีกหลายล็อตนะครับที่บริษัทนี้ได้ได้ได้ส่งไป เพราะฉะนั้นไม่ใช่เฉพาะใบอนุญาตสิ่งประดิษฐ์อย่างเดียวนะครับอาจจะต้องถูกทั้งหมด เพราะว่าถือว่ามีส่วนร่วมในพฤติกรรมทั้งหลาย
ครับ
ก็ต้องขอขอบคุณท่านผบ.ตรครับ
ก็ กราบกราบเรียนทางศูนย์กรภาคห้าด้วยนะผู้แทนนะ ภาคสามใช่ไหมฮะอ่าอ่าท่านช่วยดูหน่อยครับมีที่ส่งออกไปแล้วมีกี่กี่เที่ยวฮะ นะหกศูนย์หกหนึ่ง นะครับหกศูนย์หกหนึ่งใช้เวลานานไหมครับท่านครับ ตรวจสอบนะฮะกดคอมพิวเตอร์ดูแป๊บเดียวก็รู้มั้งฮะ
พรุ่งนี้รายงานได้ค่ะท่าน
นะฮะนะฮะ ก็ให้ทางตำรวจไม้ให้ประสานนะฮะเอารายละเอียดรายงานผมเพื่อพิจารณาสั่งการต่อไปเพื่อไปเป็นตาม นโยบายของท่านรัฐมนตรีว่าการนะฮะ โอเคครับปิดประชุมครับขอบคุณครับ
นะครับแล้วก็ขึ้นสู่การประชุมนะครับ ครับเดี๋ยวอีกสักครู่นะครับ ก็จะเป็นการไปตรวจยึดไม้นะครับของกลาง นะครับ